ครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับกระผมนะครับแอดมินโอปอหนึ่งในทีมงาน TFriendStudio หรือว่าแอมแฟตแมนนะครับผมเป็นช่องทาง Twitch นะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม <coughs> โอ้ย ขออภัยหากไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ต้องช่วยเพื่อนแล้วจังหวะนี้ หลบดิก็หลบได้ หลบได้ ปักล่วงไปล่วงไป ล่วงไปนี่แก๊งเรานะสีเขียวนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เดี๋ยวเปิดแผนที่ให้ดูนะครับตอนนี้ นี่ฮะ แคว้นไวท์ชาเปลนะครับเป็น EP ที่ 4 หรือ EP ที่ 5 ที่เรายึดได้นะครับส่วนตอนนี้นะครับ ผมก็ได้โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บอีกเพียบเลยนะพวกอันนี้ เราค่อยมาไล่เก็บแล้วกันนะครับส่วนโซนนี้ผมไล่เก็บเกือบหมดแล้วนะพวกกล่องของขวัญพวก อะไรนะกลิชพวกอะไรพวกเนี้ย พวกไอเม็ดที่มันอยู่กลางอากาศนะครับตอนนี้เหลือ quest สุดท้ายนะในแคว้นของ The Strand นะครับผมนี่ฮะ เป็น August and Rose Bullet นะครับผมหัวหน้าแก๊งนะครับหัวหน้าแก๊งของแคว้นนี้ก็คือชื่อว่า Victor Lynch นะครับตอนนี้เหลืออีกจุดสุดท้ายแล้วที่ผมจะมาทำ quest ก็ถ้าจบ quest นี้ก็น่าจะได้สู้กับตัวหัวหน้าแก๊งเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ Assassin เราต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นให้ได้ ซึ่งแม่งยากมากเลย ล้อมไปด้วยศัตรูตรงนั้น แล้วผมชอบทำ fail ด้วยนะ นี่ตรงนี้จุดรับสายตาครับมันยิงกัน2คนเราสามารถที่จะ double execution ได้นะ ส่วนตัวข้างหลังนี้จะเก็บได้นะ เก็บได้เบิ้ลเลยเปล่าวะ เบิ้ลเลย ปึ๊บไม่น่าเห็นนะครับ โอเค น่าเห็นแล้วก็เดี๋ยววิดวิว โอเค นี่แหละมาวิดวิวมาตรงนี้ <coughs> แล้วอีกตัวนู้นจะมาไหมน่ะอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมา แล้วลุงก็มายืนอะไรตรงนี้ล่ะมันก็เห็นผมสิ โอเคปีนขึ้นต่อครับ นี่ต้องเป็น step ผมจะพยายามไม่ให้ fail นะถ้า fail ก็ต้องตัดแล้วก็เล่นใหม่แหละ ทำไงได้ ไป ต้องค่อยๆวางแผนมันเยอะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามัน alert ขึ้นมาเนี่ยเราจะลำบาก มีจุด cover ให้แค่จุดเดียวอะเอาง่ายๆนะตอนนี้นะ เฮ้ยก็หลายจุดอยู่นี่ตรงนู้นก็มีนะครับ ถ้าเราแทงมันเอาแน่ alert แน่นอนตรงนี้ เราให้เจคนนี้ไปก่อน ดูพฤติกรรมครับเจคนนี้จะเดินมาตรงนี้นะ เฮ้ยตรงนี้ cover ได้ปะวะ ได้ปะได้ปะ โดดได้ไหม ได้เว้ย ฟึบเอาละ ทีนี้ก็ ล่อเจเข้ามาใกล้ๆ ล่อเจมาล่อเจมาเจมาแล้วเจมาแล้ว เอาว่ะปิ้วปิ้วเอาละ ได้ยินตัวเดียวก็ สบายใจครับ <laughs> มาว่ะมาว่ะ เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าขอจัดทีเรียบร้อย เราต้อง cover kill ให้ครบทุกตัวนะครับ โหซึ่งมันยากว่ะ เดี๋ยวขอดูพฤติกรรมตัวนี้ก่อน ว่าจะเดินไปตรงไหนบ้างหน้าตาเป็นไง นี่ อากัสบัลเลต เอาล่ะ ตรงนี้แล้วน่าจะ double ได้นะ double เลยครับ โอเคแล้วถอยกลับมา เข้าไปซ่อนเข้าไปซ่อนเข้าไปซ่อน โอเค ออกัสไปทางฝั่งนู้น งั้นแสดงว่าเราต้องเคลียร์ไอ้2ตัวนู้นให้ได้ก่อนนะครับ งั้นอย่างแรกเลยเราเคลียร์ไอ้คนนี้ก่อน เอาตัวนี้เสร็จปุ๊บเราจะไปตรงทางซ้ายนะครับเพราะว่า ศัตรูที่เราต้องการฆ่าเนี่ยเขาจะเดินไปทางนู้นด้วย ได้แล้ว ชุบ ฟึบสวยครับ ในตัวเหลืองยังอยู่ตรงนู้นนะ มาเว้ยมาเว้ย โอเคครับมาฮะ ตอนเดินเข้าไปใกล้มันไม่ได้ยิน มาเว้ยมาเว้ย เซอร์ไพรส์ครับผมโอเค เอ้า เดี๋ยวก็มาให้ฆ่าไม่ใช่เหรอ ทำไมมันขึ้นแดงอ่ะ เดี๋ยว เอ้าทำไมมันขึ้นแดงเมื่อกี้นี้ ได้ไหมเอ้า อ๋อแค่ตัวเดียวเหรออ่ะโถเอ้ย โอเคครับยึดเขตตรงนี้ได้หมด ไม่เป็นไร quest พิเศษถ้ามันได้ก็คือมันก็จะได้แบบว่ายังไง ได้แต้มพิเศษขึ้นมาเอาและแก๊งวอลครับ ตอนนี้ ได้เวลาจัดการแก๊งวอลแล้ว ตรงแถบนี้เราเก็บของให้หมดนะเอาครับถึงละจุดแก๊งวอล จัดไปเละเลย
Mr. Lynch has agreed to your terms. In exchange, he will be fighting with electrochemical balls.
ว่าเขาต้องการต่อสู้
He sends his highest regards and encourages you to bring your bravery.
ยาดูเสียงดนตรีดิ โอเค ชอบเสียงดนตรีมากครับ ให้ทำยังไงเย็ดเค ซูซูรันปะเนี่ย อันนี้หัวหน้าแก๊งเขานะครับในเขตนี้นะ The Strand นี่มีระเบิดสายฟ้าด้วย เอาปะล่ะ ลุก ได้เวลาสู้แล้ว เอาดิวะเอาดิวะเอาดิวะ เอาดิมึงจะลุมเหรอ เอาลุมก็ได้นะ จะลุมก็ได้นะ ยิงไปดิ เฮ้ยหลบอุ้ยเกือบไม่ทัน เอาสิวะ ฮึบฮึบ มาดิวะ เออเอาสิเออ เอาดิมาได้อีกได้อีกมาดิ มามีเชิงไม่รีบไม่รีบแล้ว ไม่รีบแล้ว ผมรู้ว่าคุณจะทำอะไรอะไรแล้วยิงทิ้งเลยจบไหม ปัดโทปัดโทปัดโทให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนี่จาคอบฟรายนะครับผม เอาละทีนี้เราสามารถยึดได้แล้ว สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนี่คือเจคอบฟรายและอีวิฟราย เหมือนกับว่าแนะนำตัวนะครับเอาละปลุกปั่นปลุกปั่น <laughs> ยึดเขตยึดเขตครับ สุดยอดครับผม แล้วก็ได้ของใหม่ด้วยนะ อ๋อไอ้ รังแกคนเหรอ ไป ออกไปเดี๋ยวนี้ไปเลย บอกให้ไปไง ไม่ไปกันหรือไง เออพวกเองนี่นิสัยไม่ดีชอบแกล้งคน ต้อยข้าลงมือเฮ้ยอันนั้นคืออะไรวะ ขวดไวน์ว่ะเฮ้ย เดี๋ยวทันไหม ผมไม่น่าทันแล้วแหละ ขวดไวน์อย่าเพิ่ง อ๋อเป็นขบวนรถไฟที่เราสามารถอัปเกรดแก๊งเราได้นะครับ โอเค ได้มาสักที <coughs> เก็บเงินเอาละ อันนี้คืออะไร อ๋อเลือก sequence ทำเหรอ แล้วก็ทำอยู่นี่ไงตอนเนี้ย แต่ผมอยากอัพแก๊งนะครับเดี๋ยวไปดูก่อน <coughs> โอเคครับผมสำหรับ part นี้ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพอดีร่างกายย่ำแย่นิดนึงนะอาจจะเป็น EP ที่สั้นนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อคราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ นี่แก๊งเรานะฮะ
Nice night, eh, Jacob?
ครับผมยินดีครับ <laughs> ไปแล้วฮะสวัสดีครับ
Now you've your very own.